ว้าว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 ภูผาวันนี้ภูผามีอะไรครับเนี่ยนี่อะไรครับ
อันนี้เห็น
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เอ
egg ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับไดโนเสาร์ฟอสซิล
โชว์ในกล้องหน่อยครับ
เดี๋ยวเราแกะมาก็จะมีไดโนเสาร์นะครับ นี่ไปซื้อมาที่ฟิวเจอร์พาร์คภูผาอยากได้มากครับ ไม่รู้ข้างในเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาทำเล่นกันแล้วอันนี้อะไรครับ เนี่ยสีส้มเนี่ย orange นี่ what's this color
เฮแม่
hammer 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 สีอะไรครับ
สีโอเวน
สี orange บายงั้นเรามาแกะเนาะ พร้อมแกะไหมตื่นเต้นไหม
ของแก่เย่
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีจ้า
เดี๋ยวมาแกะให้นะครับ เด็กๆทางบ้านอยากได้ก็ไปซื้อที่ฟิวเจอร์นะ มีเหมือนเป็นของ พวกร้านหนังสืออ่ะ มันออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ขุดเจาะยัง
โชว์ของด้วยโชว์ของด้ว
เราต้องแช่น้ำให้มันนิ่มก่อนหรือเปล่านี่
ย
หรือว่าแกะได้เลยอ่ะนะ เนี่ยมามีดูซิต้องแช่น้ำไหมเนี่ย
ต้องแช่น้ำอ่ะโชว์ของให้กล้องด้วย
ไม่เห็นเขา ต้องแช่เลยนะ แช่เหรอ
ใช่ครับ
แช่หัวแช่ แช่แช่น้ำแช่ให้เปียกเลยเนี่ยทิ้งไว้เลย
โชว์ของให้กล้องดูด้วยนะครับจะทำอะไรอ่ะ
นี่ ไห นดูซิ นี่เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้พอแกะออกมา
โอ
มันไม่น่าต้องแช่น้ำนะ
้ ไหนไข่ไดโนเสาร์อันไหน
นี่ภูผาต้องเอา hammer ตอกไปที่อันนี้
โอ้ไม่ต้องแช่น้ำเหรออันนี้ไม่ต้องแช่น้ำภูผาทำผิดหรือเปล่า
แล้วก็ค่อยๆแกะค่อยๆแกะไดโนเสาร์ เนี่ย เอ้ยแช่ก็ได้เนี่ยเป็นพลาสเตอร์ดัสเม
อ๋อนี่ไม่แช่ก็ได้
นี่ภูผานี่ ภูผาเห็นไหม นี่ภูผานี่ภูผานี้อ่ะเอา hammer เคาะ เคาะตึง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 
โอ
ตึงมันก็จะออกไป้เห็นไหมอ่ะลองทำซิ
โอ้
มาบ้ามาบ้าก่อน
ป๊าป๊าจะเอกให้ อ้าวด้านแหลมมาด้านแหลมเนี่ยด้านแหลม นี่จิ้ม นี่เนี้ย ค่อยๆขูดไปได้ไหมครับ
อะไรอ่ะ
ได้ไหมครับ
โอ้โห
ให้ป๊าป๊าช่วยขูดนะ
อ่ะเคาะเคาะเคาะ
ให้ป๊าป๊าช่วยขูดนะ โอ้จะเจอยังนะ เจอยังนะ
อ่ะภูผาใช้ hammer เคาะออกครับ
เนี่ยภูผาขูดแบบป๊าป๊า
บ้า
อ่ะหนูจะเอาไหน
นะ
อ่ะ นี่ป๊าป๊าทำมือช่วยขูด
ระวังมือนะครับ พูดไปด้วยครับ
ตื่นเต้นไหมภูผา
ตื่นเต้นมา
ตื่นเต้นไหม
ก
ภูผาคิดว่าจะเจอตัวอะไรในนี้ครับ
เจจีเอ
จะเจอทีเร็กเหรอหรอ
ทีเล็กเหรอลูกอู้อยากได้ทีเล็กเหรอครับ
แล้วถ้าไม่เจอทีเร็กอ่ะเสียใจไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียถ้าไม่เจอ T-Rex จะเจอตัวอะไรต่อครับ
ไม่เสียใจ
อยากให้เจอตัวอะไรถ้าไม่เจอ T-Rex
อยากได้ตัวอะไรครับอยากได้ตัวอะไร
จะได้ใจท้อง
อยากได้ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอป ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปอุ้ยเห็นยังเห็นยัง
อุ้ยอุ้ยนี่สะดุด แล้วนี่ขาตัวอะไรอ่ะ
เห็นยังโอ้เหรออู้
ขาตัวอะไร
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวอะไรครับ
ยังไม่เห็นครับมีแค่โผล่ออกมาเป็นขาหรืออะไรไม่รู้หรือหัวภูผา
โอ้ยังไม่เห็นต้องค่อยๆแคะนะ
อะไร
เออ
เอาหัวอะไรอ่ะ
ต้องค่อยๆแคะนะเดี๋ยวไดโนเสาร์กระดูกไดโนเสาร์หักนะ ใช่ไหมครับ โอ้อะไรอะ
โอ้เปื้อนไหมเปื้อนไหม
มาแล้วเหรอ มาแล้วยัง
เปื้อนไหม มันเป็นคล้ายๆปูนปลาสเตอร์นะเนี่ยแต่มันนิ่มๆ
เออ เออ
ลงมาอีกแล้ว
อ้าวหล่นมาอีกแล้วเลอะเทอะเลยอันนี้ต้องเล่นนอกบ้านนะครับจะได้ทำความสะอาดง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ คุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อมาให้น้องๆเล่นอุ้ยอุ้ยเห็นอะไร
เออ เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไร
เห็นอะไรอ่ะ ล้างไหมลองล้างไหมลองล้างดูนะ
มายัง มายังไหนไหนอ่ะแช่น้ำแช่น้ำนี่
อ่ะภูผาเอามาล้างภูผามาล้างน้ำ มาล้างน้ำ
อ่ะแช่น้ำใหม่อ่ะแช่น้ำใหม่
ถูถูถูดิ
แช่ทำไมลูกแช่ให้มันนิ่มๆใช่ไหมครับ
ถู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 
แช่ให้นิ่มๆก่อนโอ๊ะไหนไหน
อุ้ยนี่เห็นอะไรละนี่เห็นอะไร
อุ้ยอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยเห็นเป็นข้างๆตัวแล้ว
อุ้ยมาแล้วไหนไหนไหน
โอ้มันเป็น bone ใช่ไหมเป็น bone of dinosaur ใช่ไหม้
โอ
อะไรอ่ะ
dinosaur bone
โอ้มันเหมือนตัวอะไรในนี้ไหม
เหมือนตัวไหมเหมือนตัวอะไรครับ
ป๊าป๊าว่าคล้ายๆสไปโนซอรัสนะ
ไหน โอ้สไปโนซอรัสคืออันไหนครับในผู้บัตอันไหนสไปโนซอรัส
แต่ใช่ไหม แต่ก็คล้ายๆ bone of T-Rex อยู่นะเนี่ยหรือ raptor
โอ้มาเจาะอีกเจาะอีก
ไปเอาไปทำอีก
เจาะอีกสิมันมาสีอะไรลูกมันได้สีอะไรครับ
เปื้อนหมดแล้วเนี่ยเปื้อนหมดแล้ว
เออ อ่ะเอาออกครับแกะต่อแกะต่อ
อ่ะผมหาอุปกรณ์ช่าง
แกะต่อครับ
อุปกรณ์นักโบราณคดี
ไหนเจาะยังไงลูกเจาะยังไงปุ๊บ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 
เดี๋ยวไปเอาผ้า
ปุ๊บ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  โอ้โห เก่งมากเก่งมากครับได้ยังครับเห็นหรือยังเห็นหรือยังว่าตัวอะไร
เจอ อะไรอ่ะ
ไหน ตัวอะไรครับบอกมามิสิ
เชียร์ไดโนเชียร์เชียร์
ฮะ T-Rex เหรอใช่ไหมใช่ T-Rex ไหม ตัวอะไรเราอยากได้ตัวอะไร
เอาไป ได้ต่อไปโนตัวที่หนึ่ง
อยากได้สไปโนซอรัสที่หนึ่งเหรอครับ และอะไรอ่ะไหนดูสิ
นี่มาแกะฝั่งนี้สิเนี่ยใกล้เห็นแล้วเนี่ย
โอ
ขูดไป้ มาเดี๋ยวป๊าช่วยขูด
อ๋อ
เอาภูผาช่วยป๊าขูดด้วยภูผาช่วย
มาแล้วอันนี้ขาใช่ไหม อันนี้ขามันใช่ไหมขาไดโนเสาร์ใช่ไหม
ภูผาช่วยป๊าขูดด้วยดิเนาะ
เออ โอ้โหขูดยากมาก
เจ๋งเลย
ขูดยากมากเลยไหมครับ ขูดยากมากเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรครับเราจะได้ตัวอะไรนะ
ภูผาขูดไป
ทีเอส
มา
ทีเอสอะไรทีเอสจะเป็นอันนี้
มีแปรงสีฟันเก่าไหม
ทีเอสจะเป็น
เราจะได้ตัวอะไรนะ
มันจะเหมือนนักโบราณคดีมาค่อยๆ
ทีเอสจะเป็นอันนี้อาจจะได้
เอ่
ปัก
อ่ะเจาะไปสิ โอ้โหเคาะใหญ่เลยเคาะใหญ่เลย ไหนดูสิ มีไหมครับมีไหม ได้ไหมได้ตัวไหน โอ้มันจะได้ไหมวันเนี้ยภูผาจะทำเองได้ไหมวันเนี้ย ได้ไหม
เดี๋ยวว่าเราต้องเอาวางก่อน
ต้องเอาล้างก่อนไหนครับเอามาล้างยังไง โอเคเอาล้างก่อน มันจะได้ทำไมครับล้างก่อนจะได้นิ่มๆใช่ไหมครับ จะได้นิ่มๆใช่ไหม
เอา เจ๊ด้านนี้ให้หน่อย
เช็ดอันนี้ให้หน่อย
เหรอ อ๋อได้เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บให้
ภูผาบอกโต๊ะไม่สะอาด
มา
เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวก็ได้ครับเอากวาดไว้ก่อน
เรากวาดไปทางนู้น
กวาดไว้ก่อนค่อยเก็บทีเดียว
มันเปียกมันเปียกมา
อ่ะไหนดูสิ
มันก็เลอะสิครับ ไหนลองเอาอันนี้สินี่เอาแปรงสีฟันเห็นไหมภูผานี่เอาแปรงสีฟันโอ้โห
เช็ดก่อน โอ้ขูดออกเอาแปรงสีฟันได้ไหม
นี่ ปัดปัดปัดได้ไหมนี่เป็นตัวอะไรเนี่ยภูผาว่าเป็นตัวอะไร
ว้ายเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกระดูกแล้วครับเห็นไหม
ภูผาว่าตัวอะไรครับ
ไหนตัวอะไรลูกนี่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 
โอ้มันเหมือนทีเร็กนะเนี่ยเหมือนตัวนี้เลยคล้ายๆใช่ไหมคล้ายๆไหม
ตัวอะไรครับ T-Rex หรอ พวกอาจจะได้ T-Rex ไหม
ภูผาว่าทีเร็กไหมอ่ะ
มามีว่าได้อันนี้นะ มามีว่าตัวนี้นะนี่ตัวอะไรนี่
จะได้เป็นตัวไหนนี่รู้ยังภูผารู้ยังว่ามันคือตัวอะไรครับ
ที่คือตัวเล็กจีเอ็ก
ใช่ T-Rex เหรอลูกใช่ไหมครับ
ใช่เปล่า
T-Rex ต้องหัวแหลมๆนะ
นี่เราเห็นขามันนิดนึง
ถ้าไอตัวนี้มันหัวหนกๆใช่ไหม
โอ้เราเห็นหางแล้วภูผาเราเห็นหางแล้ว
เห็นหางแล้วเหรอ หางยาวไหม
คล้ายๆทีเล็กกับแรปเตอร์นะเนี่ยนะ
โอ้
ดูตรงหัวสิ
T-Rex คือตัวไหนครับป๊าป๊า T-Rex คือตัวไหน
น่าจะตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้ครับเป็นทีเล็กกับแรปเตอร์มันคล้ายๆกัน
T-Rex คือตัวไหน
เอาตัวหางแล้วเอาตัวหางแล้ว
แค่ต่าง เจอหางแล้ว
Raptor หางเจอหางแล้วเหรอ
โอ้นี่ไงหางโค้งขึ้นอ่ะ
ไหนไหน โอ
ต้องเอาไปล้างนะ
้ เอาไปล้างน้ำอีกแล้วเหรอ
ภูผาช่วยป๊าป๊าขูดแล้วช่วยเอากระดูกไดโนเสาร์ออกมา
โอ้ เอากระดูกไดโนเสาร์ออกมาให้ได้ครับ
นี่ภูผาขุดตรงหัว
โอ
ภูผาขุดต้รงหัวนี่ตรงหัว
ไหนดูสิ
ขุดตรงหัวเร็ว
มือเละหมดเลยครับ ต้องระวังมือด้วยนะครับเวลาเล่นอันนี้ต้องระวังมือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ออกมาเยอะแยะ
แต่อุปกรณ์ที่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้กระดูกกันแล้ว
เห็นนั่นอันไหนไหนหยุดพักให้เขาดูก่อนสิให้เพื่อนๆดูก่อนเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับในบอ
อ่ะภูผาเอานี้ปัดเอานี้ปัด
กเพื่อนๆเห็นไหม
เอาแปรงสีฟันปัดครับ
โอ้เพื่อนๆเห็นไหมครับเริ่มเห็นกระดูกไดโนเสาร์แล้ว โอ้ไหนเอาไปล้างน้ำที่มันจะได้เห็นชัดขึ้นไหมครับ
ภูผาหยิบไปล้างน้ำเอาวาง
อันหยิบไปล้างน้ำนี่ลูก
hammer ก่อนวาง hammer
เอาหยิบไปล้างน้ำมันจะได้เห็นชัดๆใช่ไหม ใช่ไหมครับโอ้ เอาล้างก่อนล้างก่อน
เอามือถูสิ
ถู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 ไหนไหนไหนอ่ะโชว์กล้องหน่อยครับเอามาโชว์หน้ากล้องหน่อยโอ้
อืม อืม
ไม่โอ้
อืม
T-Rex ใช่ไหม
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่ครับใช่ไหมครับ T-Rex ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมลูก
ยังไม่รู้หรอกมาขุดต่อเราเป็นนักสำรวจ
อ่ะแล้วได้ขุดต่อขุดต่อ
เราเป็นนักสำรวจเราต้องขุดต่อไป
ขุดต่อนี้ครับเคาะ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 
อืม
ระวังโดนมือตัวเองด้วยนะ
นี่ เขาอย่างเงี้ย อืม
โอ้โห อ่ะหัวมาแล้วเห็นหัวไดโนเสาร์แล้ว
อืม อืม อืม
โอ้หัวไดโนเสาร์แล้วไม่ใช่
อืม
T-Rex นะน่าจะเป็นตัวนี้นะ
ไม่ทีเล็กก็ raptor สิ
ใช่ไหมนี่น่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้คือตัวอะไร
อืม
ใช่ไหม
ตัว
อ้าวนี่หลุดออกมาแล้ว
ตัวนี้ ชื่ออ่ะไหน
หลุดออกมาแล้วภูผาหยิบภูผาหยิบโอ้
ไหน โอ้ ไหนภูผาโชว์เพื่อนๆหน่อย
โชว์เพื่อนๆหน่อย
โชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
อ่ะเอาแปรงสีฟันปัดนะปัดให้สะอาด
โชว์เพื่อนๆหน่อยครับไหนตัวอะไร
อืม เปื้อนมือเปื้อนมือ
เพื่อนมือ
<laughs> อ่ะล้างมือล้างมือ
ชีวิตโด
T-Rex อยู่ไหน
ชีวิตโดนอะไร
อืมล้างมือ
โดนดินไง T-Rex อยู่มานานแล้ว
อืมเช็ดเช็ด อืมอืมอืม
T-Rex อยู่มาหลาย 5,000 ปีแล้ว
ทีเล็กตายใช่ไหม
ก็โดนฝังอยู่ในดินใช่ไหมครับไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยครับตัวอะไรครับ
อ่ะมานี่ ผมหาว่ามันคือ bone of อะไรเห็นไหมครับเหลือแต่กระดูกครับเพราะเหลือแต่กระดูก
ไหนภูผา โชว์เพื่อนๆหน่อย โอ้โห
นี่
อ่าฮะ
เห็นไหม
คือตัวโตสิชีวิตโดนอะไร
อ่ะไปล้างน้ำเอาไปล้างน้ำ
เออเอาล้างน้ำล้างน้ำ
ล้างนำ
อ่ะยก้สูงๆจะได้เห็นหน้าภูผาด้วย
อ๋อนะเป็น raptor นี่เป็น raptor ตัวนี้ตัวนี้เป็น raptor เดี๋ยว
ไหน raptor ตัวไหนอ๋อ raptor เป็นตัวเล็กภูผาได้ raptor ใช่ไหมครับ ได้ raptor ใช่ไหม
นะโชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
อ่ะโชว์กล้องโชว์กล้องโชว์ตรงหน้าตัวเองนะ
โชว์กล้อง อ่ะ
โชว์เพื่อนๆหน่อยครับได้ตัวอะไรมา
อืมอืม ตัวอะไร
ตัวอะไรมาครับไหนไหนไหน
ฮะ
ชีวิต
T-Rex เหรออ่ะใช่เหรอ
ไหนไม่ใช่ T-Rex
ก็อาจจะ T-Rex ก็ได้
อันไหน T-Rex เอาตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ใครจะรู้
ใช่อาจจะอัพ
ครับป๊าป๊าถืออันนี้ให้หน่อยครับ
มันคืออะไรครับเนี่ยมันคืออะไรของไดโนเสาร์
ถือนี้เปรียบเทียบหน่อยครับ
อันคือวัตถุได้
นี่
แล้วเนี่ยที่เป็นกระดูกเขาเรียกว่าอะไรครับภาษาอังกฤษ
อันนี้
เอาเป็นอาคา
อ๋ออาขาอะไรละ bone
โบนใช่ไหม ครับ
bone raptor ป่ะหรือ bone T-Rex ครับ
ถ้าบนที่เยสก็ได้ค่ะ
นี่เหรอลูกตัวนี้เหรอนี่เหรอ T-Rex เหรอครับ
ไหน นี่เป็นกระดูกครับ
ไม่ได้
T-Rex หรือ Raptor ลูก
อาชีเยนี่ค่ะ
อู้ไหนภูผาอยู่นิ่งๆให้เพื่อนๆดูก่อนเพื่อนๆดูสิโอ้ใช่ไหมตัวนี้โอ้เก่งมากเอาไปเทียบตัวนี้หน่อย
สนุกไหมสนุกไหมครับสนุกไหม
สนุก
เอาไปเทียบตรงนี้หน่อยครับ
โอ้สนุกเปื้อนไหมเปื้อนไหม
เบื่อ
เปื้อนแต่สนุกใช่ไหมครับอันนี้ก็ได้ฝึกทักษะให้ลูกๆนะครับให้เด็กๆนะครับ
เพื่อน เอออ้าวสวยมากนะตัวนี้นะสรุปเราได้ตัวนี้มานะนี่นะตัวนี้นะ
นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ เลอะเทอะไปหมดเลยคล้ายๆดินสอพอง
เออ
คล้ายๆปูนปลาสเตอร์นะอืม
โอเคก็เรื่องเล่นข้างนอกนะ
อืม
ต้องเล่นข้างนอกโอเคไหมครับ
อืม อ่ะบาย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 เสร็จแล้ว
อ่ะภูผาโชว์
บ๊ายบา
ดีใจไหม
bye bye
ย
ชอบไหม
ดีดา
ดีใจ
อาจารย์โชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
อ่ะโชว์เพื่อนโชว์เพื่อนในโทรศัพท์เนี่ยอ่ะโชว์โชว์อ่ะบายบายทุกคน
โอ้
มา
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
เฮียภูผาด้วยครับเฮียภูผามาลาไปก่อนครับจุ๊บจุ๊บสิ
จุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บ
อ่า